บทสาธยายธรรม เรื่องอนุปทสูตร ตอนที่หนึ่ง เมื่อวิปัสสนาญาณยังรู้ในทุกสมาบัติ ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย อุปริปันนาสก อนุปทวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในธรรมทุกท่าน ปัญญาในพระพุทธศาสนานั้นมีอยู่หลายระดับ ตั้งแต่ปัญญาที่เกิดจากการฟัง การคิด ไปจนถึงปัญญาอันสูงสุดที่เกิดจากการภาวนา แต่ปัญญาที่สามารถหยั่งรู้และชำแหละสภาวธรรมทั้งปวงได้อย่างละเอียดละออที่สุดนั้น ย่อมเป็นคุณสมบัติของพระอัครสาวกผู้เป็นเลิศโดยแท้จริง วันนี้อาตมาภาพจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นการเปิดเผยถึงกระบวนการเห็นแจ้งธรรมตามลำดับบทของท่านพระสารีบุตร มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นบทเรียนที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์พร้อมระหว่างสมถะและวิปัสสนา พระสูตรนี้มีชื่อว่า อนุปทสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรกันก่อน คำว่าอนุปทสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่าอนุปทะแปลว่า ตามลำดับบท หรือตามลำดับขั้นตอน เมื่อรวมกับคำว่าสูตรแล้ว อนุปทสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยการเห็นแจ้งธรรมตามลำดับบท หัวใจของพระสูตรนี้คือการแสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศทางปัญญาของท่านพระสารีบุตร ที่ไม่เพียงแต่จะสามารถเข้าถึงฌานสมาบัติอันประณีตได้เท่านั้น แต่ยังทรงไว้ซึ่งวิปัสสนาญาณอันคมกล้า ที่สามารถกำหนดรู้และเห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปขององค์ธรรมทั้งปวงที่ประกอบกันขึ้นเป็นฌานนั้นๆ ได้อย่างละเอียดละออในทุกขณะจิต และที่สำคัญที่สุดคือ ท่านไม่ได้หยุดอยู่เพียงความรู้แจ้งนั้น แต่ยังคงเห็นต่อไปอีกว่า ยังมีธรรมเครื่องสลัดออกที่ยิ่งขึ้นไปอยู่อีก ซึ่งเป็นคุณสมบัติของผู้ที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสภาวะใดๆเลย เรื่องราวในพระสูตรนี้ เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ทรงยกย่องท่านพระสารีบุตรท่ามกลางหมู่สงฆ์ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรเป็นบัณฑิต มีปัญญามาก มีปัญญากว้างขวาง มีปัญญาว่องไว และมีปัญญาทำลายกิเลส จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงเปิดเผยว่า ท่านพระสารีบุตรนั้น สามารถเห็นแจ้งธรรมตามลำดับบทได้ภายในเวลาเพียงกึ่งเดือนเท่านั้น แล้วการเห็นแจ้งนั้นเป็นอย่างไร พระองค์ได้ทรงอธิบายถึงกระบวนการปฏิบัติของท่านพระสารีบุตรอย่างละเอียดละออ ตั้งแต่ปฐมฌานไปจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ซึ่งเป็นสมาธิขั้นสูงสุดในฝ่ายโลกิยะ ในแต่ละขั้นของสมาบัตินั้น ท่านพระสารีบุตรจะทำการกำหนดรู้ตามลำดับบท ในองค์ธรรมต่างๆที่ประกอบกันขึ้นเป็นฌานนั้นๆ เช่นในปฐมฌานก็จะกำหนดรู้วิตก วิจารปีติ สุข ไปจนถึงมนสิการ โดยท่านจะรู้แจ้งทั้งการเกิดขึ้น การตั้งอยู่ และการดับไปของธรรมเหล่านั้น และในทุกสภาวะนั้นเอง ท่านจะมีปัญญาเห็นแจ้งอย่างนี้ว่า ธรรมที่ไม่มีแก่เราย่อมมี ที่มีแล้วย่อมเสื่อมไป ท่านจึงไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ไม่พัวพัน มีใจปราศจากเขตแดน คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในสภาวะฌานนั้นๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ท่านย่อมรู้ชัดว่า ยังมีธรรมเครื่องสลัดออกที่ยิ่งขึ้นไปอยู่อีก และมีความเห็นต่อไปว่า ผู้ที่ทำเครื่องสลัดออกนั้นให้มากก็มีอยู่ กระบวนการเห็นแจ้งของท่านพระสารีบุตรนี้ อาจเปรียบได้กับการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ เขาไม่เพียงแต่จะสามารถสร้างสรรค์สารประกอบที่ซับซ้อนขึ้นมาได้เท่านั้น แต่เขายังมีความสามารถในการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ที่ทันสมัยที่สุด เพื่อชำแหละและมองเห็นถึงโครงสร้างระดับอะตอมของสารประกอบนั้นๆ ได้อย่างชัดเจน เขารู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร คงอยู่ได้อย่างไร และจะสลายตัวไปได้อย่างไร ข้อคิดอันพึงนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเห็นว่า การปฏิบัติธรรมที่สมบูรณ์นั้น ต้องมีทั้งสมถะคือความสงบ และวิปัสสนาคือปัญญาควบคู่กันไปเสมอ ขออย่าได้พอใจอยู่เพียงความสงบสุขที่เกิดขึ้นจากสมาธิ แต่จงใช้ความสงบนั้นเป็นฐานที่มั่นคงในการเจริญปัญญาให้เห็นความจริงของสภาวธรรมต่อไป แต่เมื่อท่านพระสารีบุตรได้ก้าวข้ามทุกสมาบัติในฝ่ายโลกิยะไปแล้ว อะไรคือที่สุดของการสลัดออกที่ท่านได้บรรลุ อาตมภาพจะได้นำมาสาธยายให้ฟังโดยละเอียดในครั้งต่อไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้